วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องโศกนาฏกรรมเมืองผู้ดีอังกฤษสหราชอาณาจักรกันนะคะคุณผู้ชม โดยมีผู้ร้ายบุกถือมีดเป็นอาวุธบุกแทงโรงเรียนสอนคลาสเต้นและโยคะเมืองเซาท์ฟอร์ด ซึ่งโรงเรียนนี้ก็จะเป็นการจัดงานอีเวนต์ของเทเลอร์ สวิฟต์นักร้องชื่อดังนะคะ โดยเด็กอายุ 6-9 ขวบก็จะมาเรียนคลาสสอนเต้นโยคะนี้นะคะ ตามรายงานระบุว่าเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมวันอังคารที่ผ่านมามีเด็กเสียชีวิต 3 คน มีผู้ใหญ่นับ 10 คนบาดเจ็บสาหัส ซึ่งเมืองเซาท์ฟอร์ดอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษนะคะ โดยหลังจากที่โศกนาฏกรรมนี้เกิดขึ้นทำให้มีผู้ประท้วงคนอังกฤษ ชุมนุม และเกิดการจลาจลทำลายข้าวของและทรัพย์สิน และเรียกร้องให้รัฐบาลปกป้องชีวิตเด็กและเยาวชน รวมทั้งขอให้สกัดการหลั่งไหลของผู้อพยพเข้าประเทศขณะที่ตำรวจพยายามล้อมผู้ชุมนุมเอาไว้ ซึ่งเมืองเซาท์พอร์ตเป็นจุดเกิดเหตุมีรายงานว่าการปะทุของประชาชนที่โกรธแค้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อคืนวันอังคาร วันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมามีตำรวจได้รับบาดเจ็บกว่า 50 คน ล่าสุดจากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นเด็กวัยอายุ 17 ปีจากเมืองคาร์ดิฟซึ่งมีข้อมูลที่ไม่ถูกต้องแพร่สะพัดในสื่อโซเชียลออนไลน์ว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้อพยพชาวมุสลิม แนวคิดสุดโต่งทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ประชาชนคนอังกฤษเป็นจำนวนมากนะคะ และลุกลามไปเป็นการประท้วงมีการเผาทำลายรถตำรวจและขว้างปาก้อนอิฐขวดใส่เจ้าหน้าที่รวมทั้งทำลายทรัพย์สินที่เป็นมัสยิด ซึ่งตำรวจเชื่อว่าเหตุการณ์เมื่อวันจันทร์ไม่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย และไม่ได้ติดตามหาผู้ต้องสงสัยคนอื่นเพิ่มเติม พร้อมยืนยันว่าผู้ต้องสงสัยวัย 17 ปีนั้นเกิดในอังกฤษ อย่างไรก็ตามกลุ่มผู้ประท้วงยังคงเดินหน้าต่อไป โดยทางตำรวจเชื่อว่ามีกลุ่มแนวคิดขวาจัดหรือฟาร์ไรท์นะคะ ต่อต้านอิสลามและต่อต้านผู้อพยพอยู่เบื้องหลังการประท้วงการก่อความรุนแรงที่มัสยิดรวมทั้งทำร้ายตำรวจที่พยายามเข้าสกัดที่เกิดขึ้นดังกล่าวนะคะ หัวหน้าตำรวจระบุว่าสามารถจับกุมชาย 4 คน อายุระหว่าง 31-39 ปีที่ก่อความวุ่นวายขณะที่นายกรัฐมนตรีเคียร์ สตาร์มอร์กล่าวว่าเป็นโจรก่อความรุนแรงจากนอกเมือง ซึ่งต้องใช้กฎหมายจัดการอย่างเต็มที่นะคะคุณผู้ชม จะเห็นได้ว่าผู้อพยพและผู้ลี้ภัยก็จะเป็นปัญหาสะสมของสหราชอาณาจักรมาช้านานจนเกิดเป็นไฟลามทุ่ง และเกิดโศกนาฏกรรมดังกล่าวนะคะ คุณผู้ชมเราก็ต้องมารอลุ้นนะคะว่ารัฐบาลอังกฤษจะมีวิธีแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ